สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีกล่องมหึมามาแกะให้ดูนะคะ ว่าข้างในกล่องนี้มีอะไร ขอบอกไว้ก่อนว่ากล่องนี้ได้จากลูกชายนะคะ เขาสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตค่ะ เนื่องในวันแม่นะคะ วันแม่ของเดนมาร์กนี่แหละค่ะ เขาสั่งซื้อมาเพิ่งจะมาถึงวันนี้ค่ะ วันนี้ก็จะมาแกะให้เพื่อนๆดูว่าลูกชายเขาให้อะไรแม่ในวันแม่เดนมาร์กนะคะ เรามาแกะกันเลยค่ะ โอ้ แกะรุนแรงมากค่ะ โอ้ สงสัยของนี้ต้องดีแน่ๆเลยอยู่ข้างใน เอ็น โห เอาให้ดูชัดๆเลยพี่น้องดูชัดๆนะอันนี้คือ เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ ทอดกรอบนี่ ชิ้นหนึ่งโตๆอันนี้อะไรเอ่ย โอ้นี่เป็นมาม่าค่ะ มาม่าเกาหลีค่ะ อันนี้ก็มาม่าเกาหลีค่ะนี่แบบถ้วยนะคะ แบบถ้วย นี่ก็เหมือนกันค่ะ แต่คนละรสชาติเนาะ มีอะไรเอ่ย โอ้นี่มีมะขามพี่น้องดูสินะ โอ้ มะขามลูกอม <laughs> อันนี้เขาเรียกอะไรอะไรบ้านเราเนี่ย อันนี้คือ ลูกชายเนาะอาจจะ คิดถึงเมืองไทยไม่ได้กลับไทยมา 4-5 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย สั่งของมาให้แม่ ดูสิ โอ้แม่น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย ดูสิคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้อันนี้คือขนมโตเกียวค่ะพี่น้องดูสิน่ะ <laughs> มีขนมปลาด้วยดูสิ อันนี้เป็นลูกอม ดูสิคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วลูกชายเนี่ยเขาเกิดที่เมืองไทยนะคะ ดูเวลาเขาสั่งของสั่งแล้วเขาจะสั่งแบบไทยๆค่ะ นี่ บ้านเราเขาก็เรียกขนมปลานะคะเนี่ย ก็มีของที่เขาสั่งมาแต่ละอย่างนะพี่น้องเอ้ยดู ของที่เขาเคยกินทั้งนั้นเลย โอ้ ลูกชายลูกชาย อันนี้แม่ชอบมากเขาสั่งมาครั้งแรกนี่กระปุกจะเล็กแค่นี้นะคะ ตอนนี้สั่ง double เลยค่ะ รู้ว่าแม่ชอบ อันนี้คือพริกที่เอามาทำกิมจินะคะ เขาชอบกินกิมจิมาก เกิดเมืองไทยแต่โตที่สิงคโปร์แต่ก็มาเรียนที่เดนมาร์กค่ะ อันนี้คือกิมจิเขาบอก อันนี้คืออะไรเนี่ยมิกิมิกิ <laughs> มีน้ำองุ่นด้วยค่ะ <laughs> โอ้ดูสิขนาดโอ้ยค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องมาดามบูด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ